สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวรถที่ร้านครับผม พอมีให้พ่อแม่พี่น้องได้ เลือกชมนิดหน่อยนะครับผม สนใจคันไหนก็แวะเข้ามาดูที่ร้านนะครับผม ถูกใจก็ค่อยว่ากันค่อยซื้อค่อยขายกันนะครับผม เริ่มต้นคันแรกนะครับ ตัวนี้เป็น อี เซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ครับ สี่สิบแรง สามสูบเทอร์โบ จดทะเบียนปี ห้าเก้า ครับผม สภาพพร้อมใช้ครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท คันต่อมาคันนี้ สามสิบสอง แรง แอล สามสองหนึ่งแปด นะครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง รถจดทะเบียนปี หกสาม ครับผม ราคาอยู่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท คันต่อมาคันนี้ อ่า สี่สิบ แรงครับผม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด จดทะเบียนปี หกหนึ่ง ครับผม สภาพพร้อมใช้ อ่า อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง ราคาอยู่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท คันต่อมาคันนี้ สี่สิบ แรงเช่นกันครับผม จดทะเบียนปี หกสอง อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังเป็นผานใหม่นะครับผม ราคาอยู่ สี่แสนห้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าพัน บาท คันต่อมาคันนี้ สามสิบหก แรงครับผม แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี จดทะเบียนปี ห้าเก้า นะครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง ราคาอยู่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท คันต่อมาคันนี้ สามสิบสอง แรง จดทะเบียนปี หกสอง นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้า แล้วก็ผานหลัง ผานหลังเป็นผานใหม่นะครับผม ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท คันต่อมาคันนี้ สามสิบสอง แรงปี หกสอง นะครับผม จดทะเบียนปี หกสอง อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง ราคาอยู่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับผม อุปกรณ์ก็พอมีนะครับ ผานใหม่แล้วก็โรตารี่ รถก็ที่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดก็พอมีนะครับ เครื่องอัดฟางก็มีนะครับ เครื่องอัดฟาง เค เอ็ม ที หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ตราช้าง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เช่นกันครับผม หนึ่งสามศูนย์ พัด ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้พิจารณาด้วยนะครับผม อ่า สินค้าก็พอมีให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกชมนิดหน่อยครับผม เน้นเข้ามาดูรถที่ร้านนะครับผม ถูกใจก็ค่อยซื้อค่อยขายกันนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ร้านอยู่ อ่า เส้น สองศูนย์แปดห้า นะครับผม ห่างอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล ห่างสี่แยกบ้านจานเจ็ดกิโลครับผม ติดเส้น อ่า ติดซีเลนนะครับ มาไม่ถูกมาไม่ถึงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผม ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเรื่อยมา ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จนนะครับ จากใจ พี ซี Tractor ครับผม สวัสดีครับ